สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอบคุณอ้ายใจดีทางเมืองไทยเนาะ ที่เมตตาเด็กๆทีมงานลูกเฮาทั้งหกเนาะแต่ก็สิกลัวหกอยู่พี่น้อง เจ็ดแปดก็กินนำกันเนาะพี่น้องแนวกินกินแล้วก็ถ่ายเทออกมันบ่อยู่นำมาฮอดสามมื้อดอก แบ่งปันกันกินพี่น้องโอ้ยหอมบักมี่ ถ้าแม่ปลูกบักมี่ได้กินหมากพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็เฒ่าแม่ปวดหันกันยังนี่แต่ว่าเพิ่นกินน้ำข้าวกว่านะเอาหมูมาแล้วก็จับ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
บาดีปะลุง
น้องที่แท็กออกไปซื้อจอกพี่น้องจอกยาง สิมีหมูสี่โลเด้อจ้ะเด้อหมูน่ะ จักโลเท่าใดพี่น้องเอ้ยโอ้ยแบตก็อยากเบิด ฮู้แต่ว่าเงินกีบนะแสนเก้าสิบพันสี่โลนะ แสนเก้าสิบพัน กันน้ำอัดลมอีกพี่น้องเอ้ย หกขวดน้ำจิ้มมันอีกพักอีกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไข่อืมลืมให้บางคำซื้อไข่มา บางคำออกไปซื้อจอก
บ่ใส่บ่ใส่ไข่มันบ่แซ่บ
มีผักอันนี้พี่น้องกองบักใหญ่ กะล่อแซ่บนะคะพี่น้องเอ้ยกะทีมงานกะสิมาเพิ่มอยู่ เพิ่มหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย น้องปีอย่าเห็ดอันเนี้ยเด้อเลยเห็ดเป็นแปรๆเด้อ มึงดูพี่น้องพากันซอยหมูเองมันต้องอย่างนี้สิ กินเป็นต้องทำเป็นเอาสิดามาเอาเลยเนาะ เขาเคยเห็ดพี่น้องเอ้ย น้องที่แท็กกระซอยแล้วก็ปะไปซื้อจอกนะเออบางๆแบบนั้นแหละ เบิ่งเบิ่งบางมีท่าแม่พี่น้อง หน่วยปักใหญ่นะ โหหอมอื่นๆอยู่นะปลูกใน แคมไดบ่าวบอยแคมไดเจดำ น้องเบิ้ลเออน้องเบิ้ลเอาซะน้องกันกวีกับน้องที่แท็กเอาไปซื้อจอกนำกันพี่น้องเอ้ย ซาว่าน้องสลายบ่ทันมา ยังจังรอแซ่บนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ระยะห่าง ของหนึ่งขอบคุณพี่อะไรให้มาพันหนึ่งก็ให้อ้ายได้ขึ้น หนึ่งล้านเด้ออ้ายเด้อ
เป็นละ เป็นล้านเป็นโกดโลดนะ
ได้มาแล้วก็อย่าลืมน้องๆนุ่งๆอีกเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะเฮาก็บ่มีหยังที่ตอบแทนมีแต่คำขอบคุณและคำอวยพร ก็สิเฮ็ดคลิปดีๆให้ได้เบิ่งได้ชมนั่นแหละเนาะ เฮาก็ดีใจมื้อนี้ที่สิได้ เป็นสะพานบุญนั้น นำเงินมาซื้อหมูกระทะให้เด็กๆได้กินอิ่มหนำสำราญพี่น้องเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะดำนา ตากแดดไปแม่บอยบ่บ่าวบอยเพิ่นว่าให้ออกไปกินอยู่เถียงนา มันลำบากเล็กน้อยออกไปพี่น้องเอ้ยเครื่องของก็บ่ครบ เฮาก็ขอกินอยู่เฮือนเด้อมื้อนี้เด้อ เล็กน้อยก็สิย่างเคี้ยวแดดกันออกไปอีกรถล่างเขาก็บ่มี ก็กินอยู่บ้านนี่แหละมันจังจะแลดมานี่ก็ฮอดนั่นแหละ พี่น้องจ้า อู้ยน้ำซุปพี่น้องเอ้ย จัดการไปทีเรียบร้อยพี่น้องเฮาเห็ดเหือแตกเหือแตนอันนี้เท้าแม่กับน้องที่แท็กน้องทำแหล่ซอยพี่น้องเอ้ย มีผักบ่มีเฮ็ดเค็มด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าทามอยู่หันได้กับบ่มี กินตามมีตามเกิดนี่แหละเนาะบ่ได้สอ นี่พี่น้องเอ้ยเงินงบประมาณพันหนึ่งกับอันนี้เด้ได้น้ำสองสี่หกน้ำจิ้มมันสี่ขวดเอามาเทใส่ถ้วยฮัม เท มันมีสองรสชาติด้วยค่ะ
สวัสดีป่าลุง
อ่ะเตรียมเข้ามาน้ำสิฮอดแล้วนะจ๊ะทีมงานเขานะเขาไปนั่งเร็วๆอ้อมวง
ลูก
อันน่ะเอื้อย เอื้อยแม่เบาดาวอันนั้นนะ ร้านเพิ่นกับสองคนพี่น้องเขามาร่วมทีมร่วมทีมนำเนาะบ่ว่ากันพี่น้องบ่เป็นหยัง อืม เบิ้ลสวัสดีป้าลุงดู
สวัสดีพี่น้องสวัสดีป้าลุง
อ่ะโจ้ยไม่ใช่อีกันน่ะ อีกระเทยน้อย น้อง น้องสลาย ไอ อันนี้ลูกไส้ของลูกไส้แม่ใหญ่อันนั้นอะไรพี่น้อง เอื้อยของแม่บ่าวดาวอะไร
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
โอ้ยกระเทยเอ้ย
อ่ะหมดจ้ะ
เท่เท่แล้วเอายายลูกพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็จะเพิ่มดราม่าได้พี่น้องบ่าวดาวนะคะโทรหาบติดต้องใส่ไปบ้านผู้สาว แล้วก็ซาว่านะกินข้าวอิ่มแล้วบ่ได้มา
ขอบคุณเด้อป้าลุงขอบคุณเด้อ
ขอบคุณเด้อป้าลุงขอบคุณเด้อป่าลุง
ที่ ฝากกันเงินมาให้ซื้อของกินนะ
โอ้โหพี่น้อง จวดจวด ยิ้มยิ้มหันหน้ามา อีกัน <laughs> ขอกูอย่างนี้อีกัน เอาหมูลงมานี่จัดการเองบ่รู้ว่าให้ซาว่ามาเป็นสิเป็นอันพรีเซนเตอร์ให้เด็กน้อยได้จังว่าเฮาบ่มาซ้ำอีตาหลอนมึงเอ้ยกูสิด่ามันซะดอก กินอิ่มแล้วก็เฮาบ่สนใจลูกใจหลานซ้ำอาสิให้ยายเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิบ่เป็นติสิฆ่ามือเฮาอีของเก่าเอาหมูลงก่อนลูก
เอาลงแล้วมันอยากอันซีมันขาวๆแล้ว
อ้าวเอียงอันนี้นะก็เย็น
เพิ่มไอ้อีกก่อน
ลูกกู
เดี๋ยวผักกันลงมา
อย่าเพิ่งเอาลงลายลูกหมูนะ เอิญพักนะ ต้นนั้นก็เอาลงพักต้นนั้นนะ พักมีอยู่สองอย่างพี่น้องแล้วก็เสร็จร่อนเสียดายเฮ็ดเค็มบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ อันใดกับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาลงละเออสมัย
กินตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ
เต้าก็คืออยู่สูงกว่าเฮาใช่ไหม
การเอ้ยเคยกินอยู่บ่ลูก ยับเข้าไปอีกมันไกลโพดมันฮ้อนบ่
หัวนะหัว
ให้แบ่งโฮมให้ละ
โอ้ยแบ่งฮีคุย ทำแหล่ก็ยับมาอีก ยับมาอีกมันเออมันกรีดกันหนองกระทินน่ะ
กินแบบครับสะ
อื ม
พัง
พ่อแม่เพิ่น ได้นั่งพี่น้องที่เขาสิเบิ่ง เพิ่นบ่กินดอกนั่นน่ะเพิ่นสิกินหนังนี่กับข้าวนี่เด้นี่ หนังเหลืออยู่สามสี่ตอนพี่น้อง
เกี่ยวจัง
เดี๋ยวจังรอแซ่บน้ำเด็กๆเนาะพี่น้องเนาะ
กูก็เหมือนกัน
หมูสี่โลคนจะคนนี่สองสี่หกแปดเก้าคนคือบอกเขามาสานั่นน่ะ โอ้ยแต่แม่นเพิ่นยศใหญ่นะพุ่นอยู่แจ้เสาพุ่น สิเป็นน้องเตาอีกแล้วอันนี้ก็ได้
บ้าน
โอ้ยยศใหญ่อีกแล้วเออกินน่ะเสาแล้ว <laughs> สู้หิบกินสู้ใหญ่มันยั่งคนยศใหญ่นะ นี่ไปถือสาวได้พี่น้องเว้านัวหัวม่วนเว้าหยอกลูกๆหลานๆอ่ะคาร่นคาร่นลูกหล่ะ
ล้วน นี่หมอนสูงก็ได้
อ่ะ
คาร่นปีนลงเดียวกะดิเจี๊ยกันเฮาเฮาบ่ได้ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่าเด็กๆเพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ดกันก็เลยอันน้ำจิ้มสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
นิ้วละซุกแล้ว สำเร็จสำเร็จ
น้ำจิ้มสำเร็จแล้วมา ให้เด็กๆได้คุยกันพี่น้อง พอดีเงินกับพอดีพอดีอันน่ะ อ่าบางครั้งเขาไปจกน้ำแข็งมาสกติกสีฟ้านะลูก
เดี๋ยวครับ
แล้วก็เอาจอกเย็นจอกเย็นก็ซื้อมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเอาสองถุงเด้อมาเทใส่กระติกนะ
เอารุ่นเด้อ
ทุบๆซะก่อนจังเอาลง เออแก้จอกนะน้องปีในซะละจอกเด้ เออแก้จอกแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่จอกแล้วก็ให้เขาเย็นกินเองเขาจะกินน้ำยังกะ
ไม่
อืม
เฮ้ย เบิ้งเบิ้ง
อีหลาอย่ากินหลายเด้อลูกเด้อ น้ำอัดลม เดี๋ยวกินผู้บหลายดอกพี่น้องน้ำอัดลมสี่หาขวดหนึ่งหาหกขวดเนาะกะ
ก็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 
หลายๆท่านก็ว่าน้ำอัดลมบ่ค่อยดีแต่สุขภาพปานใดก็เขาก็บ่ได้กินดุเนาะโดนๆเป็นปีจะกินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังดอกเป็นเดือนเป็นปียังกินนำกันเทื่อหนึ่งน้ำอัดลมนะ
กินสีแดง
ยังบ่ได้กินอยู่พี่น้องสิบนาทีผ่านไป
แป๊บนึง
เอางัดบานนี่ กูได้ตักก่อนนะครับไปตักให้เขาตะกี้นี่พี่น้องคนละถ้วยละถ้วยคนละจานละจาน
เอาลง
อืม
งัดใส่งัดใส่
อีลา บ่เห็นเฮาอีลาผู้ลี่ทั้งหลังไอ้หำแหล่พุ่น
งัดใส่งัดใส่
พัดลมก็เบิดโพดบ่สูมันเบิดโพดได้พัดลมนะ
งัดใส่งัดใส่
ไอ้แม่มันดีดชะตาเจ้าของซะ
งัดใส่งัดใส่
เออตัดให้บับเบิ้ลก่อนก็ได้มันผู้น้อยนะ อ่ะ อ่าก้มก้มคาราวากินแล้วลูกอ่าย่านได้แม่
งัดใส่งัดใส่
เออกิน
นี่ห้องลอยนี่
กินอยู่บ้านอาจสิบ่จักเสียงของสีเสียงรถพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดได้มันจำเป็นคันอยู่หน้าผัดอิหยังก็บ่เพียงพอผัดสิลำบากเด็กน้อยย่างแห่ละทงตากแดดเอาไปกินอีกผัดสิย่างอีกพี่น้องเอ้ยให้เขากินมีความสุขแน่เฮ็ดเวียกอะตากแดดแม่ๆเบิดมื้อเบิดเว้นเลยเอาลุยเฮาสินั่งเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหมูก็เอาลงอีกลูกลูกตักลงเบิดแล้วเอาลงอีกตักให้ป้าหน่อยเด้อเบิดแล้วบ่มันเบิดกะเอาลงใหม่จังหน่อยก็ได้กินอีกดอกน้ำร้อนอยู่หมูจุ่มเด้อพี่น้องเด้อหมูจุ่มหันซ้ายพี่น้องถ้าสิเป็นหมูกระทะต้องย่างเอาแต่ว่ามันย่างบ่ทันพี่น้องเอ้ยบ่ทันกินแต่ลวกโลดบ่ได้สอ
เดี๋ยวแป๊บเส้นเบิด
อีกันเป็นจั่งใดเฮ้ย
เอาลงลายลายเส้น
ฮะ
โอ้ยลงเขาวเดียวสุกเลย
เอาลงโลด
หมูยังลายหน่อยเส้นเบิดก่อนหมู
คือนั่งกันคู่เข้านั่นน่ะน้องก๊อตกับน้องกันน่ะนั่งตีตะหมอบคัดตะหมาดีๆหน่อยติป้านกระเทยแล้วอีก๊อตก็ได้หันหน้ามาพี่กันหันหน้าหันขางใส่กล้องบ่เดียวนี้
เออ
มากอกสิฮีแต่ละอีแต่ละบักก่อนเบิ่งพากันกินน่ะห่อนก้นยับออกยับออกแต่หน้ากล้องค่อยนะดราม่าเด้อพี่น้อง
เบิดแหละแหละนะ
อันว่าจ้าสุฮอนแนวนี้แต่ก็หักแพงกันหักแพงเขาคือเก่าแหละอันยังซุกแล้วลูกจังเอาขึ้นนะ
น้ำแหละนะเบิดแหละ
ปลา
กินหรืออีกรางวัล
สแต็ก
เหม็นโซ่ทอดนั่นแหละ
มันสิเบิดอยู่สิบจาน
เอา
เอาขึ้นแน่มีเนื้อมันอยู่บ่ลูกฮะ
เอาบอกแล้วมีอยู่ครับบักไล่เติบ
เบิดแล้วบ่นะหั่นน่ะ
มันเบิดหมูแล้วยุบลงเด้อค่ะน้ำสิบก
เลิกไรนี่
มันเบิดก็เอาหมูลงอีกลูก
เอาแต่ผักเรื่องกูกินกูอยากมันเอาพอมือ
อ่ะ
อยากพักอีก
เออ ทำได้ได้แล้ว
ยังข้าจะตัก
ตักเอามันเบิดแล้วก็เอาหมูลง
เอาลงอีกหมูเนื้อนะ
ข้าจะตักเอาแต่
อีร้อยไปนั่งกินให้เลยสลายผู้ไปผมแหละบ่อันนี้ไป
อย่าเอาแต่ลงแต่เส้นลงละหำหมูนะหมูกระตัก
ไปนั่งกินสลายไป
นี่
ไม่ได้จะมาเอาเอง
หมูนะตักลงอีหลี
ไม่ได้จะกินแล้วนะ
อ่ะไปเรียนลง
ตักออกลูกไปจะเอาหมูลง
เอาสิตัก แต่เอาแต่ตอนนู้นตู้
เอารถเนี้ยละบัดนี้
อันนี้ฮะเขาลงกินเบิด
บัดพักเขาบอกเอาลง
เอา
อ่ะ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 
แล้วแต่เขาเขาจะกินได้ก็อย่างเขา
โอ้ยเรือตะวาดอยากบัดมาแล้วปะลี่อยู่แจคุณโอ้ยบักเซิน
อืม จะเป็นบักเตาเนาะอีกแล้วผูกร้านไส้เพิ่นน้องน้องไส้น้องก๊อตนี่นะพี่น้อง
เซินเลยเซิน เซินเลยเซินปะลี่ยังได้อยู่เสาปุ๊
ลูกชายยายคนนั้นแหละพี่น้องลูกลูกชายยายคนนั้นแหละพ่อมายุ่งเทพพุ่นแหละ
ลูกผู้เดียวคือกันกับแม่เท่าดาว
เป็นเอื้อยแม่บ่าวดาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกชายเดียวคือแม่เท่าดาวนั่นแหล้ว
ลูกชายเดียวหักเอาเมียแล้วก็ได้ลูกสองแล้วก็ป้าลูกให้แม่ลุงเทพหาเงินสร้างครอบครัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ไปมันบ่มีพี่น้องเลย
ตักออกเบิดเลยเอาผักเอาหมูลงนะลูกเอาหมูลงก่อนเด้อกินหมูกระทะ เออพี่น้องการทะกายทางพี่น้องเอ้ย อืมจวดๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ครบอยู่บ่ทีมงานเฮาเนาะอ้ายเอ้ย คือสิครบแล้วก็เรือเนาะ ทีมงานเฮาอัน เอ่อน้องจิ้งหรีดกับน้องดาวนะ
กินบ่พอ
ว่าสิเอิ้นอยู่อ้ายก็ว่าให้เลี้ยงทีมงานเนาะก็ว่า ก็ว่าให้เลี้ยงทีมงานน้อยลูกๆเจสแดกนะหาหกคนนะว่าซั่นเนาะ ก็กินสิบคนยี่สิบคนก็บ่เบิดดอกพี่น้องผู้หมูสี่โลนะน้องดาวกับน้องจิ้งหรีดก็จักสิไปตามหาอยู่ไสพี่น้องกลางเว้นเดี๋ยวนี้ยันไปหาอยู่หากินเบิดหันกะ ไปหันไปนี่นะเขาบ่ค่อยอยู่เฮือนดอกเขาอยู่เฮือนแต่ยามเช้ากับยามแลง
พักลงแหมูลงหักลงกิน
บ้านยังหอดหอด
อืม
อันนี้ก็ประมาณบ่ายๆพี่น้องเขาก็จะลงคลิปตอนเที่ยงค่ำจักหน่อยบ่เลยเนาะ
เอาเอาพัก
กินตอนร้อนๆใครแต่มีพัดลมใหญ่ถังใส่เนาะซุ อย่าเอาลงหลายเกินนะลูกพักนะ อืมพี่น้องเอ้ยอิ่มน้ำเด็กน้อยมีความสุขน้ำเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยนั่งเว้าจนน้ำลายแห้งเลย สู้สู้กับบอดี้ต้นกูจิกดีว่ากูนั่งเว้านี่สู้
หมา
ไม่ใหญ่ก็ก็กินบ่ได้ก็เป็นหัวว่าทำนี่
แม่ใหญ่ก็นั่งกันเผาหมูควันอุ่นอุ่นอยู่นี่
ทางหน้ากะอันข้างนี้ก็
นั่งเบิ่งลูกหลานกิน
เอาหวยให้ร้านกินร้านกิน
เดี๋ยวมันสุกจังเอาอีกกันเอ้ยเบิดจานหนึ่งเลยทำแหล่เบิดสองจาน
แม่ เอาลงเอาลงแล้วบ่นึงเอานะ ลงแล้ว
โอ้น้ำจิ้มทำแหละ กีฬาได้น้ำจิ้มเยอะป่ะฮะ
เลยเหรอ
เฮาน่ะกินตัวนี้พี่น้องซื้อมาต่างหากกัน กาแฟ
มันลงเบิดหรอ
อืมขออภัยพี่น้องเอ้ย ข้าวเพลนบ้านกินได้เที่ยงแล้วกินข้าวเช้าวังสิบเอ็ดโมง อ้าวกินข้าวเช้าแล้วเจ้าข้าวมาน่ะ
อ่าถูก บ้าน
กินข้าวมื้อละเทื่ออังเทื่อนะ
บ้านแนวอ้วนเลยเนาะ
อ้วนฮะก็ย่อมตัวเองอยู่ว่าปู้จักอามาแตะเสเนื้อหนังนะ
ไหว มีแห้งเลย ได้ก็เลี้ยงใหญ่อยู่ดีไม่แห้ง
ก็เฮาก็กินหลายเป็นบางเวลากับในคลิปอะไรพี่น้อง
มันมันมามันว่าแม่เฮาลืมกินข้าวมันว่า
แต่ตัวจริงเฮาก็บ่ได้ค่อยกินหลายไปเลยแต่ในคลิปเฮาก็กินหลายนี่มันแนวแซ่บเนาะจังกินหลาย เป็นพวกกระปุ่นบ่แกงหน่อไม้บ่ตำสั่วตำมั่วไปจังซั่นมัก เป็นจังไดเด็กๆแซ่บบ่
แซ่บ
เธอน่าสิกินอีกอยู่บ่
กินกันนี่นะ
คันกินแหละคันกินแหละ กราบไหว้อ้ายเร็วๆกราบไหว้ลุง
ปกมาสู้
เร็วๆ
เอาค่ะเอา
ขอบคุณลุงอีกครั้งสิลาคลิปแล้วได้นี่
นี่นะเอาไว้อยู่ละ
ขอบคุณลุงหลายๆเด้อ
ขอบคุณลุงหลายๆเด้อ
ขอให้ลุงห่างมีอยู่ดีมีแห้ง
ขอให้ลุงมีแห้ง
อืมถ้าให้ถ้าให้
รวยจ้าเสือเด้อ
เออโดยโดยสาธุโอ้ยเพิ่นได้เบิ่งเพิ่นก็คือสิดีใจ
ร่ำรวย
อันผู้ให้เงินมาซื้อหมูกระทะนะกะอ้ายทั้งฝั่งไทยกับหลานๆก็จะเอิ้นลุงเนาะ
มันใหญ่ก็ยังมาน้ำนี่ลูกร้านกินตัวอยู่
อย่าสมความปรารถนาค่ะและคำอวยพรเด้อกา เอฟ ซี หลายๆท่านคือการที่เคยช่วยเหลือ อยู่สุขอยู่คนถูกคนยากมากก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าโซ่อะไร คนเฮากะถ้าบ่อยู่บ่ดีมีแห้งมีเงินมีคำก็บ่มีความสุข อ่าขอให้อยู่ดีมีแห้งอะไรก็บ่บ่จักแนวหยังสิเว้าพี่น้องเอ้ย
แกง
สุขภาพแข็งแรง
อยู่ดีไม่แห้งให้มันให้ยืน
นั่นแหละนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสาธุสาธุเอา
มันยืนร้อยปีพันปี
มันเดือดแล้วตักให้อีกันแน่หำแหละมึงน่ะสแต็กสองจานแล้วมึงได้แนวกูคัก
ใส่แนวค่ะ
เอามาจานมาเอาบวงออกก่อน
บ่ได้แนวได้ได้พี่น้องเอ้ยลูกอ้ายอีโพ ลูกน้องอีโพ ลูกของลูกสาวน้องชายอีโพมันก็ได้แนวเฮาแหละ
น้องชายลูกน้องชายหละ
ลูกน้องชายหล่า อีพ่อเฮาพ่อเฮาน่ะซื้อเด็ดพ่อสว่าน่ะซื้อแอร์พี่น้องเอ้ย พอพ่อคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิต่อเอาสองคลิปจะเป็นหยังวะเผื่อเขาสิกินแหละพี่น้องว่าเบิ่งนำกันว่าเขาสิกินเบิดบ่พี่น้องเฮาสิต่ออีกคลิปหนึงเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เนาะอาลาป้าลุงแล้วลูกหลา
ลาเนื้อลูกละ ป้าบวง
แล้วก็สิต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะ
ป้าจะถวยลูกบวง ป้าจะถวยไว้
โว้ย <laughs> อีกระเทยอีปึก <laughs> อุ้ยมันบ่ได้ปึกเด้อพี่น้องมันเรียนหนังสือปีนี้ขึ้นมหนึ่งขออภัยพี่น้องเอ้ยลวงปากไปหน่อย อาลาป้าลุงไว้
ลาแม่
สวัสดีป้าลุงป้าลุง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
อืมอ่ะ
คือจอเจียวเลยเพชร
ลาพี่ลาน้องก็เพียงแต่น้องพี่น้องสบายดี ขอบคุณหลายๆ